Yo.
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่
ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับพวกเราฟอร์ดแต่ครบจบที่นี่ค่ะ
ะ
วันนี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยมีเรื่องจะมาบอกพี่ๆทุกคนที่สนใจฟอร์ดเนาะว่าบางทีเนี่ยพี่ๆที่เขาสนใจฟอร์ดเนี่ยคืออยากจะออกรถฟอร์ดแต่ไม่รู้ว่าจะแต่งแนวไหน
อืม อืม
ให้มันดูเท่หรือว่าต้องแต่งเยอะเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้เนี่ยเราสามคนก็อยากจะแนะนำเนาะ
เรามีตัวอย่างรถให้ดูเนาะใช่ไหมวันนี้
ใช่ ก็คือแบบอยากจะแนะนำลูกค้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะๆนะ ก็คือแบบแต่งน้อยแต่ก็ดูหล่อเท่ได้
อืม
คืออย่างแบบเรามีรูปวิดีโอหรือคลิปวิดีโอเนี่ยท้ายคลิปให้ลูกค้าดูว่าบางทีเนี่ยลูกค้าไม่ต้องแต่งเยอะแต่ก็ดูหล่อเท่ได้ออกจากโชว์รูมก็ไม่อายใครด้วยว่าเออรถเนี่ยมันก็ดุดัน
ก็เท่ได้
คือ
ของมัน
บาง
ดู
ใช่
คนเนี่ยมันเรียกว่าไงอะนึกไม่ออกเนาะว่าแต่งแบบไหนเนี่ยมันจะสวย
ได้ อืม ใช่
อืม
ก็เลย
ตอนนี้ทางเรามีวิธีแล้วก็เรามีแบบให้ลูกค้าดูหลายอย่างมากนะคะอย่างวันนี้เรามีตัวอย่างเป็นชุดไหนน้องจี๊ด
อืม อย่างวันเนี้ยที่คลิปข้างหลังที่เราพูดกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปเต็มให้ลูกค้าดูนะคะ ก็จะเป็นตัว wildtrak แต่งน้อยๆยังไงเนี่ยให้ดูหล่อเท่ไปดูกันเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูเนาะว่าแต่งยังไง
ดีเลย
คือจริงๆไม่ต้องใส่กันชนหน้าไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่เปลี่ยนกันกระจังหน้านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนล้อมงล้อแม็กก็คือหล่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็หล่อได้
ใช่
ใช่ คือไม่จำเป็นต้องใช้งบเปลืองเยอะอะไรอย่าง
ใช่แล้วใช้งบไม่เยอะด้วย
ใช่ใช่
อืม
แต่หล่อได้แบบสไตล์
ใช่
wide body ใช่ไหม
อืมอืม
ของเรามีแต่งนี้ให้ดูด้วยนะคะค่ะสำหรับช่องการติดต่อของเพจเราเนี่ยมันมีช่องทางไหนบ้างคะวัน
ก็คือถ้าสมมติว่าพี่ๆที่สนใจรถฟอร์ดและอยากจะทราบเนาะก็คือติดต่อกับทางเราได้ก็คือ1นะคะ ช่อง YouTube ของเรา Channel Ford แต่งครบจบที่นี่นะคะ แล้วก็ในเพจของเรานะคะ Facebook Page นะคะ ก็คือ
ฟอร์ดแต่งครบ
Ford แต่งครบจบ
จบ
จบที่
ที่นี่
ที่นี่เหมือน
นี่
เหมือนกันค่ะ
กันใช่
แล้วก็ถ้าในเพจเนี่ยเราจะมีลิงก์ LINE แอดนะคะเผื่อลูกค้าเนี่ยสนใจแอดไลน์กับทางเราได้เลยเป็นลิงก์
ใช่
LINE แอดของทางเราเองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายๆท่านคอย บริการลูกค้าอยู่นะคะ
ลูกค้าเนี่ยมีรูปลองส่งเข้ามาให้พวกเราเนี่ย
ใช่
ใช
ช่วยกันดูก็ได้
่
ชุดแต่งที่อยากได้เป็นแบบไหนยังไงสีอะไร
อืม
ต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ส่งให้เรา ส่งให้เราดูได้นะคะ
หรือว่าแบบลูกค้ามีงบเท่านี้แต่อยากแต่งแนวนี้พอจะได้ไหมอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ย
สอบถามคุยกันได้ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าฟอร์ดเนี่ยมันหลายแนวมากเนาะพี่
โอ้ชุดแต่ง
ใช่
คือแบบเยอะมากจริงๆแบบ
เยอะมากน้องจี๊ด ใช่
จะเป็นแนวสปอร์ตแนว
เลือกไม่ถูก
wide body แนวออฟโรดโอ้เยอะมากเลย ลูกค้าสามารถเลือกสรรได้แบบไม่รู้กี่ร้อยลายแบบนะสาม
ใช่
ให้
คนก็
ใช่
เลือกสรร
เลยอยากจะมาพูดว่าจริงๆแล้วอ่ะฟอร์ดไม่ต้องแต่งเยอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ คือแบบแต่งนิดเดียวแล้วก็สามารถดูหล่อเท่ได้
อืม
อืม
เนาะก็คือเดี๋ยวเนี่ย คลิปวิดีโอท้ายคลิปลูกค้าไปดูเลยว่าแต่งนิดเดียวแล้วหล่อยังไงไปดูกัน ไปเลย
The trap is sprung.